นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูไข่ตุ๋นหมูสับกันนะครับ เนี่ยได้เวลาเปิดแล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวมาดู โอ้ หน้าตาน่ากินเลยนะครับนี่ นี่นะครับ หน้าตาไข่ตุ๋นของเขา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอัน เดี๋ยวเราไปเอาหมูสับใส่กันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเอาหมูสับเข้าใส่ก่อนนะครับนี่ ตักหมูสับเข้าใส่ตามใจชอบเลยนะครับ นี่เห็นก่อฮะ ใส่เยอะหน่อย โอ้ย น้ำขึ้น นี่ก็ครับ ปุ๊บ เอาหมูสับเข้าใส่หน้าทั้งหมดเลย นี่หมูสับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวเลยนะครับ หอมเจียว กระเทียมเจียวนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็จะได้ไข่ตุ๋นหมูสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เด็กๆ กิน โอเค